สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube Ford My Love นะคะ วันนี้ มายก็อยู่กับเจ้า Ford Ranger นะคะ รุ่นของ WILDTRAK นะคะ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 1,265,000 บาทนะคะ บอกได้เลยวันนี้มาในแนวออฟโรดสุดๆนะคะ ความพิเศษของเขาอยู่ที่ชุดแต่งเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมายพาลูกค้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่าชุดแต่งของเขามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีความพรีเมียมยังไงบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกที่มายแปลงโฉมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ เราก็จะใส่เป็นตัว FORD นะคะ เป็นทรงของ Raptor นะคะ คันนี้ก็จะเน้นเป็นสีเทาดำตัดดำทั้งคันเลยนะคะ ค่ะ ส่วนของตัวด้านข้างนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำให้ตัดกับตัวรถยิ่งขึ้นนะคะ ในหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะของ HAMER นะคะ ตัวนี้ บอกเลยนะคะ ถึงเราจะเปลี่ยนเป็นตัวกันชนเหล็กนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ บอกได้เลยว่างานของเราพรีเมียมทุกชิ้นงานนะคะ เก็บรายละเอียดทุกชิ้นงานจริงๆค่ะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทรงสูงนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเทาดำตัดสีเทาด้าน แล้วก็เป็นตัวเทาดำนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัว ซุ้มล้อนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัว 6 นิ้วให้กับลูกค้านะคะ แม็กยังคงเป็นแม็กเดิมนะคะ ที่มาจากตัว WILDTRAK อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะคะ ขายางบิสโตนนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ออฟโรดจริงๆนะคะ ค่ะ ตัวเบ้ากันรอยนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะใส่เป็นตัวสีกาไฟนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถ สติกเกอร์นะคะ ลายสาดโคลนตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มาส่งให้ลูกค้าเลือกค่ะ บอกได้เลยว่ารอบคันนี้แบบว่าสุดจริงนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลย งานละเอียดค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ เราก็จะยังคงเป็น roll bar เหล็กของ HAMER นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ HAMER ทั้งคันค่ะ คือแต่งสุดไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะ สัญลักษณ์ 4x4 นะคะครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวท้ายรถนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบ้ากันรอยกระบะปลายดาบเป็นสีดำนะคะ ติดให้กับลูกค้าด้วย ตัว WILDTRAK มีกล้องมองหลังให้กับลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะสำหรับตัว HAMER กันชนท้ายนะคะ มีห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะ ส่วนห่วงลากจูงของเราจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะ บอกได้เลยว่างานพรีเมียมจริงนะคะ สุดจริงด้วยคันนี้ ขับออกจากโชว์รูมนี่ทุกคนต้องจ้องตากันเป็นมันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักหามายได้ที่ 089-2424-073 นะคะ มายยินดีให้คำปรึกษานะคะ ค่ะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ ก็จะหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะที่เราแต่งนะคะ เราก็จะคืนให้กับลูกค้านะที่เป็นตัวเดิมมาจากโรงงานนะคะ คืนทุกชิ้นงานให้นะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ อย่างที่บอกว่าพรีเมียมมากๆเลย พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ สามารถ control ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ระบบเตือนการชนนะคะ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นจอ 8 นิ้ว Sync 3 สั่งการด้วยเสียงด้วยแล้วนะคะสำหรับตัว WILDTRAK นะคะ บอกได้เลยว่าความพรีเมียมความพิเศษของเขามีเยอะมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะโปรโมชั่นฟอร์ดชุดแต่งฟอร์ดแบบออฟโรดนะคะทักหามายได้ที่ 089-2424-073 นะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ามายทิ้งไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมายก็ฝากลูกค้านะคะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่อง Ford My Love ให้มายด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ